พระนางพญาพิมพ์หน้านางหลังนางข้างอุนิยม เนื้อดิน กรุวัดจุฬามณี จังหวัดพิษณุโลก พระนางพญากรุเก่า กรุวัดจุฬามณี พิมพ์หน้านางหลังนางข้างอุ เป็นพิมพ์ที่นิยมและหายากมากๆ องค์นี้สวยคมลึกดูง่ายๆ คราบกรุดินนวลอยู่ครบ สวยคลาสสิกมาก เนื้อพระเหมือนพระนางพญาพิษณุโลกทุกประการ ใช้ดูพระนางพญาได้เลยนะคะ เนื้อเดียวกันค่ะ พุทธคุณแบบเดียวกับพระนางพญากรุวัดนางพญาทุกประการ ทั้งด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มหาอำนาจ มหาบารมี มีวาสนา โชคลาภโภคทรัพย์ แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันครบสูตร พระสวยเดิมๆ หายากมากๆ พระสวยคมชัดลึก ดูง่าย แท้สบายตา พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี น่าใช้ น่าบูชามากๆนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ